หลังจากที่ศิริฟ้าใหม่การเกษตรเข้ามาช่วยดูแลในเรื่องของ การใช้แมกมาโกน เพียง 50 วันเท่านั้นครับ ผลการใช้แมกมาโกน แตกยอดดี พืชแข็งแรงขึ้น การเจริญเติบโต การต่อต้านในเรื่องของ โรค และแมลง โดยเฉพาะเพลี้ยหอย ก็ดีขึ้น แหล่งนี้เราใช้ F1 นะครับในการทำลาย โรคใบติด วันนี้โรคใบติดไม่มีแล้วครับ ใช้ธาตุอาหารทางใบนะครับโอนิฟาสแคนและออเดอร์ร่วมกับไมแซน นี่เจ้าของนะครับ เป็นไงบ้างครับทุเรียนสวยขึ้นไหม
ค่ะสวยขึ้นค่ะ
สวยขึ้นดีขึ้น
ใช่
เมื่อก่อนนี้เป็นไงบ้างอะ
โอ้ย มีโรคใบติดแล้วก็เพลี้ยหอยเยอะแยะมาก
โรคใบติด เยอะแยะแต่ตอนนี้
ตอนนี้ฟื้นแล้วค่ะ
ดีใจไหมครับที่ศิริฟ้าใหม่การเกษตรเข้ามาช่วย
ค่ะ ค่ะ
ครับโอเคครับ